สวัสดีค่ะ กิฟจากร้าน Coach by Gift นะคะ คิดจะซื้อกระเป๋า Coach แท้อย่าลืมคิดถึงร้าน Coach by Gift ค่ะ แล้ววันนี้นะคะกิฟมีถุงผ้ามาขายนะคะ คิดดูดิโควิดระบาดแบบนี้กิฟจะขายอะไรได้บ้างนะคะกิฟขายถุงผ้าเลยค่ะนี้ถุงผ้านะคะ ตอนนี้นะคะที่ร้านเนี่ยกิฟผลิตเองเลยนะคะ เป็นถุงผ้ากันฝุ่นหูรูดนะคะ หูรูดเนี่ยเป็นเชือกสีทองนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าอย่างหนาเลยนะคะ มีให้เลือก 3 ไซส์นะคะ นี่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 ไซส์แรกนะคะจะเป็นไซส์ 10 นิ้วนะคะ ไซส์ 10 นิ้วเนี่ยใส่อะไรได้บ้าง ก็จะใส่กระเป๋าตังยาวนะคะของ Coach ได้นะคะ คล้องมือ S M L นะคะ แล้วก็กระเป๋าตังสั้นของ Coach นะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นถุงกันฝุ่นนะคะ ช่วยให้ถนอมรักษานะคะ กระเป๋าตังของลูกค้าได้นะคะ หรือว่ากระเป๋าต่างๆได้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นไซส์ 15 นิ้วนะคะ 15 นิ้ว 15 นิ้วนี่คือจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ 10 นิ้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันนะคะ 10คูณ10 อันนี้ก็จะเป็น 15คูณ15 นะคะ นี่จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ เชือกสีทองเหมือนกันนะคะ เป็นผ้าสปันบอลนะคะ อย่างหนาเหมือนเดิมเลยนะคะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็ตัว 15 นิ้วนะคะ สามารถใส่รุ่นพวก กระเป๋า ทรงหมอนนะคะ ทรงพราด้านะคะ ไซส์ที่มันเป็นประมาณ 9 นิ้วเนี่ยสามารถที่จะใส่ได้นะคะ ต่อมานะคะนี่จะเป็นถุงรุ่นใหญ่ของกิฟเลยนะคะ เป็นไซส์ L นะคะ ไซส์ L เนี่ยคือ 20 นิ้วคูณ 20 นิ้วนะคะ ใหญ่มากนะคะ สามารถใส่กระเป๋าทรง tote นะคะ tote พวก shopping bag นะคะ ของหลุยอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะคะ ของ Coach ก็ใส่ได้นะคะที่จะเป็นแบบกระเป๋าทรง 16 นิ้วนะคะ ก็สามารถใส่ถุงขนาด 20 นิ้วได้นะคะ 20 นิ้วก็จะเป็น 20คูณ20 นิ้วเหมือนกันนะคะ ก็กิฟมีให้เลือกนะคะ ก็คือ 3 ไซส์นะคะ ก็คือเป็น S M L นะคะ 10 นิ้ว 15 นิ้ว แล้วก็ 20 นิ้วนะคะ จะเอาไปใส่แบบรองเท้านะคะ เวลาเดินทางไปต่างประเทศนะคะ เราก็สามารถซื้อไซส์พวกนี้ไปใส่รองเท้าได้ ไปใส่ของที่แบบเราอยากจะเก็บถนอมรักษาเอาไว้ได้สำหรับราคาขายนะคะ กิฟจะขายอยู่ที่ใบละ 50 บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกิฟขายเป็นเซตนะคะ มีโปรโมชั่นซื้อ 4 แถม 1 นะคะ ก็เราจะขายเป็นเซตเลยนะคะ ก็จะเป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์ S ไซส์ S นะคะ ใบละ 50 บาท แต่ตอนนี้มีโปรก็คือซื้อ 4 แถม 1 นะคะ ตัวไซส์เล็กนะคะ อยู่ที่เซตละ 200 บาทนะคะ จะได้ 5 ใบนะคะ แล้วก็ไซส์ M นะคะ 5 ใบอยู่ที่ 210 บาทนะคะ แล้วก็ไซส์ L นะคะ ไซส์ L 5 ใบอยู่ที่ 220 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สามารถ inbox นะคะ หรือว่าโทรมาสั่งซื้อได้นะคะ ที่ Line ID @coachbygift นะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กิฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย